มะยงชิด สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้ผมไม่ได้มาวาดรูปนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนวาดรูปนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมจะมาสอนในวันนี้ก็คือ Amoung Us นะครับ ซึ่งเป็น character ตัวสีแดงนะครับผม ขั้นตอนการวาดมีง่ายๆนะครับผม เพื่อนๆก็ลองวาดตามได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเพื่อนๆก็หยิบสมุดมาก่อนนะครับ แล้วก็หยิบปากกาหรือดินสอก็ได้นะครับ แล้วก็ไม้บรรทัดด้วย โอเคเพื่อนๆหยิบกันมาหรือยังครับ ถ้าเพื่อนๆหยิบแล้วเพื่อนๆก็ตั้งกระดาษเป็นแนวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็เอาไม้บรรทัดนะครับ ตีเส้นตรง1เส้นนะครับ แบบนี้ โอเค เมื่อเพื่อนๆตีเส้นตรง1เส้นแล้วครับ เพื่อนๆก็ตีเส้นที่2แบบนี้นะครับ ให้มันแบบทะแยงนะครับผม โอเค ลืมบอกไปนะครับว่าเส้นบนนี้ต้องทะแยงแบบนี้ด้วยนะครับ เฉียงนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ชุบ เพื่อนๆก็ตีเส้นตัดแบบนี้ ก็ตีเส้นตัดประมาณนี้นะครับ ประมาณลำตัวนะครับ เพื่อนๆกะเองเลยนะครับ ง่ายไหมล่ะครับ โอเค ผมแนะนำให้เพื่อนๆตีเส้นที่3นะครับ ประมาณตรงนี้ ประมาณนี้ เพื่อนๆตีให้แคบนะครับผม โอเค เส้นที่3 แล้วก็ตีเส้นที่4แบบนี้นะครับ โอเค เพื่อนได้กันยังครับ โอเค งั้น ไปเริ่มกันเลยขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆก็ลากตามผมเลยนะครับ แป๊บๆหาปากกาไม่เจอ โอเค เพื่อนๆก็ลากเส้นข้างบนนะครับ ขีดมาก่อน หนึ่งเส้น ชุบ แล้วก็ลากม แบบนี้ ลากให้มันโค้งนะครับผม แล้วก็ โค้งแบบนี้ ชุบ ตามเส้นนี้นะครับผม แบบนี้เลยเพื่อนๆลากออกไป ย้อนกลับประมาณนี้ แล้วก็เพื่อนๆเห็นเส้นตรงนี้ไหมครับที่ผมขีด ข้างในนะครับ เราก็ ลากแบบนี้เลย ชุบ ประมาณนี้ เพื่อนๆวาดตามกันได้เลยนะครับผมจะไปแบบช้าๆมากๆ ประมาณนี้ ชุบ ลืมไปนี่ผมใช้สีเทานี่หว่า ชุบประมาณนี้ ลากลงมาเลย อาจจะใช้เส้นตรงนะครับผม อ้าว สีไม่ติดอ่ะ อ้าวเพื่อนๆ ชุบ อ้าว อ้าวทำไมเนี่ย ผมว่า ผมแนะนำให้เพื่อนๆใส่ขอบ ของแว่นไปด้วยนะครับ ไม่ใช่แว่นเป็นว่ากระจกของนักบินอวกาศนะครับ ไม่ได้ใส่นะเขาเรียกว่าเพิ่มความหนาของรูปภาพนะครับ ประมาณนี้ ไม่ได้นะครับแปลกจัง โอเค ลากไปเลย เพื่อนๆ ได้กันหรือยังครับ ได้เหมือนผมกันหรือยังครับเนี่ย จะเพิ่มขอบตัวละครให้มันหนาๆขึ้นนะครับ จะหนาหรือไม่ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ผม จะทำให้มันหนานะครับ ประมาณนี้ นี่ผมจะสอนแบบสามมิติ ไม่ใช่สามมิติ ก็เรียกว่า มุมมองในการยืนมันไม่แบบ ยังไงก็ช่างอ่ะ โอเคเพื่อนๆ หนาอีก นี่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับ ที่ผมลากไว้ เพื่อนๆก็ลากมาแบบนี้เลย ไม่ตรงอีกแล้ว มือไม่ตรงก็ขอไปด้วย เพื่อนๆอาจจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับ ย้อนกลับก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าว นี่ตรงเส้นตรงนี้นะครับ ทำเหมือนผมเลยนะครับเพื่อนๆ มือมันไม่ตรงเลย ลากเส้นตรงนี้ออกมาเลยนะครับ นี่ไง ชุบ ใส่เข้าไป โอเคนะครับ เมื่อใส่เสร็จ ผมลากผิดแล้วเนี่ย นี่ไงเพื่อนๆ เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับ เพื่อนๆก็ลากตามเส้นลงมาเลย เส้นอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ก็ขอโทษขอโพยกันด้วย ชุบ ตรงนี้ก็ ทำเส้นให้มันหนาๆเลยครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ โอ้ มัน ทำให้มันหนายากมากในคอมเพื่อนๆซึ่ง เอา ชุบ ต้องเพิ่มให้มันหนาๆนิดนึง อย่าลืมปิดเท้าแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า ในคอมกระดาษมันตันแบบนี้นะ โอเค เมื่อได้ประมาณนี้แล้ว เพื่อนๆก็ เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับ เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับ ขยับขึ้นไปนิดนึง ประมาณเท่านี้ ก็เราก็ลากลงมาแบบนี้ ก็ลาก <laughs> ถ้าเพื่อนมีไม้บรรทัดก็ใช้ไม้บรรทัดได้เลยนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับ เส้นตรงนี้ เพื่อนๆก็ลากกลับไม้บรรทัดมาเท่านี้ ลากขึ้นไปเลยประมาณนี้นะ ชุบแล้วก็เราจะเพิ่มความหนา ขอบให้มันหนาเลยนะครับ เพื่อนๆมันจะทำให้แบบ ตัวละครที่เราดูมันจะทำแบบ เขาเรียกว่ามีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ มี จะทำให้มันดูหนาๆนะครับ โอเค ได้ยังครับเพื่อนๆมาถึงขั้นตอนลงสีแล้วนะครับ เพื่อนๆมีสีแดงสีแดงออกสีม่วงๆไหมครับ ถ้ามีก็หยิบขึ้นมาเลย layer สีผมก็จะ ลง นี่ครับม่วงมีเพื่อนๆมีประมาณนี้ไหมครับ หรือเข้มกว่านี้ ผมเช็ค layer ก่อนนะประมาณนี้ มาสีนี้นะครับ โอเคงั้นเราจะไปลงสีกันเลย เดี๋ยวผมเลือก แปรงก่อนนะครับ แปรงนี้เล็กไป งั้นผมจะหาหัวใหญ่ๆเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ชุบใหญ่พอไหมเนี่ย โห Oh my gosh อันไหนดีนะ โอเคผมจะใช้อันนี้ก็แล้วกันนะครับ งั้นก็ไปลงกันเลย ผมอยากให้เพื่อนๆเอาสีที่มันเข้มออกมาก่อนนะครับ ประมาณนี้ ให้เพื่อนๆวาดลงสีตามผมเลยนะครับ โอ้ ผมถ้าเพื่อนๆมีสีไม้ก็ลงสีไม้ไปเลย โอ้โหผมลงสียากมาก เพื่อนๆให้เพื่อนๆข้างบนให้เพื่อนๆเริ่มขีดตั้งแต่เส้นนี้นะครับ ขีดตามตัวแนวข้างมาเลย ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็ให้เพื่อนระบายข้างในนะครับเพื่อนๆ ชูบระบายแบบนี้ โอ้ โอเคลงสีไปเลย ค่อยๆนะครับเพื่อนๆเวลาระบายสีเนี่ยเราต้องปาณีตนะครับ ชุบ ส่วนตรงนี้เราก็ระบาย ถังออกซิเจนเราก็ระบายลงมาเลย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันหรือยังนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ทันก็กลับ กรอกลับไปดูใหม่ได้นะครับ ชุบทำตามกันเลยชุบ ประมาณนี้ ตรงนี้สีตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะ ให้เพื่อนๆเลือกสี แดงสดนะครับ ผมหาสีแดงก่อน โอเคสีนี้ก็ได้มั้ง เดี๋ยวผมขอเลือกสีสักแป๊บหนึ่ง โอเคสีนี้ก็ได้โอเค ให้เพื่อนๆทำการลงสีแดง ตรงที่เว้นสีขาวไว้ทั้งหมดเลยนะครับข้างในนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ตัด เพื่อนๆคนไหนจะวาดในคอมหรือในกระดาษก็ได้นะครับ ลงไปเลย แนะนำนะครับผมให้ สีแดงตัดขอบก่อนนะครับ มันจะระบายง่ายขึ้น ตัดแบบนี้ ทับไปเลย ชู โอ้โหลำบากมากเลยเนี่ย มือต้องนิ่งๆนะครับเนี่ย ชุบ ส่วนเพื่อนๆอยากวาดสีอื่นก็วาดได้นะครับ วาดตามผมเลยแต่ว่าแค่เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ นี่ไง อย่างนี้ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ขั้นตอนที่เหลือเพื่อนๆก็ ลงสีแดงไปได้เลย สีข้างล่างนี้อาจจะไม่เอาสีม่วงก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีสีแบบแดงแดงเข้มนะครับ นี่แค่ผมเอามาประยุกต์ในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีนะครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกสีให้ดูนะครับว่าควรจะใช้สีไหนเหมือนต้นฉบับเลย เป็นยังไงบ้างครับ นี่ไงสีที่ผม จะแนะนำก็คือสีนี้นะครับ เอาไม่ใช่ ก็สีนี้นะถูกแล้ว มาสีนี้ แค่เวลามันเนี่ยสีเนี้ย แค่เวลาผสมสีเมื่อกี้มัน ออกเป็นหลายสีนะ โอเค เพื่อนๆได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆก็ สีฟ้า ให้เพื่อนๆหยิบสีครามมาก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆตัดแบบนี้เลย เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเพื่อนๆทำตามเลยขั้นตอนต่อไป ยังไงกันบ้างนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกสีฟ้าอ่อน เข้มไป อ่อนไปประมาณนี้ ประมาณสีนี้ได้นะครับเพื่อนๆโอเค เพื่อนๆขีดแบบนี้ แล้วก็ เว้นสีขาวไว้สักนิดนึง ประมาณนี้ และให้เพื่อนๆก็ลงสีฟ้าทับเหมือนเดิมนะครับ ชุบปล่อยแบบนี้ ลงตามกันได้เลย โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงกันบ้างครับ Amoung Us วิธีการวาด ขั้นตอนง่ายๆเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเพิ่มเติมเสริมอะไรไปอย่างเช่น หมวกดาวหรือว่า อย่างเช่นแบบนี้ เอาย้อนกลับ อย่างเช่นแบบนี้เพื่อนๆก็เสริมเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้ ใส่อุปกรณ์ให้เขาได้เลยนะครับ โอเค ผมก็จะเอาสอนแบบนี้นะครับ ต้นฉบับ อย่าลืมก็ ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวผมจะใส่เงาไปให้ตัวละครด้วยนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ เย้ฮู